เป็นห่วงมาก ทนายตั้มเคลื่อนไหวถึงทนายเกิดผลหลังรู้ป่วยโรคไตระยะสุดท้ายไม่ขอรับบริจาคใดๆทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความเฟซบุ๊กล่าสุดกรณีทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความชื่อดังรุ่นพี่ในวงการนักกฎหมายป่วยหนักโดยมีข้อความเขียนไว้ว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาได้รับข่าวร้ายจากพี่เกิดผลแกป่วยเป็นโรคไตเสื่อมขั้นสุดท้ายทุกคนเป็นห่วงมากๆสำหรับผมพี่เกิดผลเป็นพี่ชายที่น่ารักเสมอมาเป็นคนใจเย็นและคอยให้คำแนะนำดีๆกับพวกเราทุกคนผมขอบคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยให้แกแข็งแรงอยู่เป็นที่พึ่งคนยากคนจนคนไม่รู้กฎหมายไปอีกหลายสิบปีเลยนะครับสำหรับในภาพนั้นประกอบไปด้วย5ทนายดังษิทราเบี้ยบังเกิดเกิดผลแก้วเกิดรณรงค์แก้วเพชรนิติธรแก้วโตและรัชพลสิริสาครค่ะทั้งนี้ทนายตั้มก็ได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวอีกว่าสู้ๆนะพี่ทางด้านทนายเกิดผลก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าขอบคุณทุกกำลังใจครับซึ่งทนายตั้มก็ได้บอกว่าผมเชื่อว่าพี่ยังทำเพื่อคนอื่นได้อีกเยอะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ